แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
ถ้าหนูแจ้งโรคไปจะทำให้เจ้าหน้าที่รังเกียจไหมคะ ฮัลโหล
ครับโทรจากวัดราชประคองธรรมครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เอ่อมีมีอะไรให้ทางวัดช่วยครับ
คือหนูจะพูดบอกประมาณว่าถ้าหนูเป็นอะไรหนูอยากให้ทางวัดช่วยเหลือหนูได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ตอนนี้คุณคุณป่วยอยู่เหรอครับหรือว่าเป็นยังไงครับ
เออหนูป่วยป่วยแต่เป็นโรคร้ายแรงคือหนูคือสภาพหนูมันแย่ลงทุกวันและหนูมีลูกชายคนเดียวค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าตัวหนูเป็นอะไรไปหนูอยากให้หน่วยงานเขาช่วยเหลือทำศพ ให้หนูฟรีได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าวันนั้นมาถึงเราจะช่วยเต็มที่ เอาเบอร์ผมนะพี่
เพราะทุกวันนี้หนูสู้กับโรคตัวหนูเองแต่หนูคิดว่ามันใกล้เข้ามาเต็มทีทุกวันมันแย่ลงแม้เราจะทานยาพบหมอ
ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้น ถ้าหนูแจ้งโรคไปจะทำให้เจ้าหน้าที่รังเกียจไหมคะ
ไม่ครับไม่เคยรังเกียจครับ
หนูเป็น
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ทุกวัน ทุกวันนี้หนูสู้กับมันตลอดทำงานเพื่อเลี้ยงลูกแต่หนูไม่อยากให้ใครมาลำบากกับหนู
สวัสดีครับ แฟนเพจของทางช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่ในสายกับพี่แป๊ะนะฮะซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดราชประคองธรรมนะครับแล้วก็คือผมจะสอบถามอาการจากพี่แป๊ะ ว่าเคสของพี่ผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือทำศพฟรีเนี่ย คือตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าครับ
ครับก็สวัสดีนะครับแฟนเพจของพี่จ้อยธรรมดาโรคไม่จำนะครับ เมื่อสักอาทิตย์ก่อนนะครับผมก็ได้โทรไปสอบถามอาการนะครับว่าพี่ผู้หญิงท่านนี้อาการเป็นอย่างไรก็ปลายสายก็ยังมีความเหนื่อยอยู่แล้วก็มีความอ่อนเพลียนะครับทางผมเองก็คาดว่าภายในอาทิตย์นี้แหละครับก็จะได้นำความช่วยเหลือนะครับรอบใหม่ที่ หลายๆท่านญาติโยมที่ร่วมบุญกับทางวัดมาแล้วก็ได้รวบรวมสิ่งของแล้วก็รวบรวมปัจจัยบางส่วนก็จะเอาไปไปช่วยเขาเพื่อให้เขาได้มีปัจจัยไปซื้อพวกยารักษาโรคได้ครับ
ครับ แล้วก็ทางทางวัดเนี่ยคือต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนมั้งครับพี่แป๊ะ พวกแฟนคลับเขาอยากจะช่วยเหลือทางวัดนะฮะ
ของวัดนะครับ อ๋อครับครับก็ต้องขอบคุณนะครับกับน้ำใจ ของเราเนี่ยตอนนี้สิ่งสิ่งที่ขาดก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่จะต้องนำไปช่วยผู้เสียชีวิตครับที่ที่ เขาร้องความร้องขอความช่วยเหลือมาอย่างเคสวันนี้ครับมีมีหญิงคนหนึ่งอยู่ที่กรมราชทัณฑ์
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยลูกสาวโทรหาผมเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าไม่มีเงินทำศพให้แม่เลยนะครับก็อยากจะขอให้ทางวัดเนี่ยครับช่วยไปรับศพให้หน่อย เพราะว่าฐานะยากจนนะฮะก็ก็สิ่งที่ต้องการก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในการเผาศพผู้เสียชีวิตแล้วก็เรื่องของโลงศพครับที่เราจะต้องใช้ทุกวันครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเหมือนเอ่อ แฟนคลับของของทางช่องผมเนี่ยอยากจะช่วยเหลือช่วยเหลือของพี่ไปในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับสำหรับช่องทางนะครับการที่จะร่วมบุญกับทางวัดกับหลวงพ่อนะครับวัดราชประคองธรรมก็เป็นช่องทางของธนาคารออมสินนะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินหมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เป็นชื่อบัญชีวัดราชประคองธรรมครับเป็นบัญชีที่จะรวมน้ำใจทุกท่านไว้ที่บัญชีนี้แล้วก็จะนำไปซื้อน้ำมันไปซื้อโลงศพ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ชมคลิป ครั้งก่อนเนาะในช่องที่เอ่อเป็นเคสที่ขอ ได้มีการสนทนากับทางพี่แปรแล้วก็ขอให้ช่วยทำศพฟรีเนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเคสเลยที่วัดลาดประคองธรรมได้ทำการช่วยเหลือใช่ไหมฮะแล้วก็ล่าสุดวันวันนี้ก็จะเป็นเคสอะไรนะฮะช่วยช่วยทวนเคสอีกครั้งหนึ่งครับ
แม่เขาพอดีแกเสียมาตอนตีสี่ค่ะพี่ พี่รับทำให้ได้ไหมคะ คือพอดีเอ่อแม่หนูเพราะหนูอะเป็นลูกเลี้ยงค่ะแม่เขาติดคุกอยู่ที่เอ่อราชทัณฑ์นะคะโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตรงคลองเปรมอะค่ะ
ครับ
แล้วพอดีแกเสียมาตอนตีสี่ค่ะพี่
ครับคุณพี่
เอ่อ อันนี้พี่รับทำให้ได้ไหมคะ
รับให้ได้ครับ
แต่ว่าตอนเขาเขาบอกว่าต้องไปอะไรชันสูตรโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะคะ
ได้ครับคุณพี่
ก็คือหนูอ่ะไม่ไม่มีเลยยังตั้งตัวไม่ถูกไม่รู้จะต้องทำยังไงก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายอ่ะให้ไปคุยเรื่องรับศพก่อนนะคะ
ครับคุณพี่ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะครับเมื่อเอกสารพร้อมนะว่าคุณแม่เนี่ยออกได้นะครับก็เดี๋ยวรับร่างคุณแม่มาแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินนะไม่เสียสักบาทนะครับ
นะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมได้ครับได้ครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอ่อเป็นเป็นผู้เป็นแม่นะครับท่านท่านต้องโทษอยู่ที่กรมราชทัณฑ์นะแล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะครับอยู่ที่เรือนจำนะครับ
ครับ
เสียชีวิตนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเรือนจำก็จะส่ง ร่างไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะไปผ่าพิสูจน์หลังจากนั้นก็จะมอบศพให้ลูกสาวนะครับกลับมาดำเนินการทางศาสนาแล้วก็ ปัญหาว่าลูกสาวนั้นยากจนครับแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทองในการจัดงานศพก็เลยโทรมาที่วัดราชประคองธรรมว่าให้ช่วยทำศพแม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินเลยเราก็รับปากว่าเราจะช่วยเต็มที่ครับผม
อืม ครับยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะฮะแล้วก็ ฝากไปติดตามในเพจของวัดลาดประคองธรรมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เอ่อมีจิตเมตตาเนาะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือทางวัด support ทางวัดก็ อย่างอย่างที่พี่แปะบอกแล้วเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลให้ ชมอีกครั้งหนึ่งนะว่าสำหรับท่านที่จะติดต่อทางพี่แปะทางวัดที่จะทำการช่วยเหลือทางวัดลาดประคองธรรมเนี่ยสามารถช่วยเหลือได้ทางไหนบ้างนะฮะ ครับ ครับทางนี้ทางนั้นก็ ขอบคุณพี่แปะมากเลยนะครับเออพี่แปะครับจะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขอบคุณเคสสำหรับวันนี้มากนะครับแล้วก็สำหรับที่ผ่านมาที่ทางวัดลาดประคองธรรม มีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้ยากไร้เนาะ ก็
ครับ
ครับ ก็
ครับขอบขอบขอบคุณจริงๆวัดราชประคองธรรมทำด้วยตัวเองไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ ตั้งใจนะครับจากญาติโยมที่เขาเห็นการทำงานแล้วก็ ช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาททำให้โครงการนี้มันเติบโตแล้วก็ไปช่วยคนได้มากขึ้นครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวกันครับ
ครับ โอเคครับก็ยังไงฝากทุกท่านนะฮะยังไงก็ไปติดตามที่เพจวัดลาดประคองธรรมด้วยนะครับก็จะมีเคสต่างๆนะฮะในการทำภารกิจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของทางพี่แปะแล้วก็พี่ๆไวยาวัจกรและเจ้าหน้าที่ในส่วนอื่นๆนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับพี่แปะ
ครับผม
ครับ ครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย